ปัจจุบันมีโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงชีวมวลและฟอสซิล เช่น ก๊าซ น้ำมัน ถ่านหิน เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่บุคลากรที่ได้รับการศึกษา หรือฝึกอบรมการเดินเครื่องโรงไฟฟ้า พลังความร้อนโดยตรง มีจำนวนไม่มากนัก วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ.แม่เมาะ ซึ่งเป็นสถานศึกษาด้านวิชาชีพ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคี จากประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา Area of Excellence ในด้านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้า และบำรุงรักษาโรงไฟฟ้า ประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการในพื้นที่ คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.แม่เมาะ ซึ่งเป็นแหล่งประสบการณ์ แหล่งเรียนรู้ แหล่งเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการบูรณาการการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรร่วมกัน ในด้านการพัฒนาหลักสูตรทางด้านเทคโนโลยี การผลิตไฟฟ้า และการบำรุงรักษาเครื่องกลไฟฟ้าอุตสาหกรรม จัดให้มีการเรียนการสอนสาขาเฉพาะทาง คือ หนึ่ง สาขางานเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า สอง สาขางานบำรุงรักษาเครื่องกลอุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้า สาม สาขางานเทคโนโลยีอุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้า อีกทั้งยังมีสื่อการสอนของสาขางานเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า ที่ใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า หรือซิมูเลเตอร์ โดยสามารถฝึกอบรมปฏิบัติการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าได้ครั้งละ สิบถึงสิบห้า คนต่อห้อง จำนวน สี่ ห้อง และมีห้องฝึกรวมอีก หนึ่ง ห้อง การจัดการเรียนการสอน สาขางานเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า สาขาวิชาพื้นฐาน และมีการฝึกอาชีพในสถานประกอบการคือ โรงไฟฟ้าพลังความร้อน กฟผ.แม่เมาะ หนึ่ง ภาคเรียน ซึ่งฝึกเป็นสถานี ห้า สถานี หมุนเวียนจนครบภาคเรียนประกอบด้วย สถานีที่ หนึ่ง เครื่องกำเนิดไอน้ำ สถานีที่ สอง เครื่องกังหันไอน้ำ สถานีที่ สาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องเท่าแบบไฟฟ้าสถิต สถานีที่ สี่ การจัดการเชื้อเพลิงถ่านและน้ำเลี้ยงโรงไฟฟ้า สถานีที่ ห้า เครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โดยกระจายฝึกในหน่วยงานต่างๆของโรงไฟฟ้าพลังความร้อน กฟผ.แม่เมาะ สถานีที่หนึ่ง เครื่องกำเนิดไอน้ำ ฝึกที่กองการผลิตสองโรงไฟฟ้าหน่วยที่แปดถึงสิบสาม สถานีที่สอง เครื่องกังหันไอน้ำ ฝึกที่กองผลิตหนึ่งโรงไฟฟ้าหน่วยที่สี่ถึงเจ็ด สถานีที่สาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องดักเถ้าแบบไฟฟ้าสถิต ฝึกที่กองการผลิตสองโรงไฟฟ้าหน่วยที่แปดถึงสิบสาม สถานีที่สี่ การจัดการเชื้อเพลิงถ่านและน้ำเลี้ยงโรงไฟฟ้า ฝึกที่กองเชื้อเพลิงถ่านและน้ำ สถานีที่ห้า เครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ฝึกที่กองกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และภาคเรียนสุดท้ายมีการเรียนวิชาปฏิบัติงานเดินเครื่องโรงไฟฟ้าจำลอง พี ซี Simulator Coal Power Plant โดยมีบริษัท Roxley จำกัดมหาชนเป็นผู้ดำเนินการติดตั้งครุภัณฑ์ Simulator พี ซี และครุภัณฑ์ปรับอากาศห้อง Simulator ณ อาคารวิทยาบริการ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ.แม่เมาะ ซึ่งได้จัดการฝึกอบรมในโครงการฝึกอบรมแบบจำลองระบบไฟฟ้าชนิดทั่วไป โดยใช้เชื้อเพลิงถ่านหิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การฝึกอบรมในครั้งนี้เพื่อพัฒนาบุคลากร โดยมีคณะครูวิทยากรร่วมจากกฟผ.แม่เมาะ และบุคลากรจากบริษัทล็อกเร่จำกัดมหาชน ซึ่งมีมิสเตอร์วิลเลียมทอสนิทวิทยากรระบบจาก Enhanced Technology และมิสเตอร์แดน ออดิแทตวิทยากรระบบจาก จี พี Strategy Corporation จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยให้ความรู้และถ่ายทอดกระบวนการทางระบบปฏิบัติการต่างๆ การฝึกอบรมมีบุคลากรเข้ารับการพัฒนาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ในช่วงระยะเวลาการจัดการฝึกอบรมนั้น วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ.แม่เมาะ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยผู้ว่าการเมืองแม่เมาะ นายจักรพงศ์อุทาสิน และคณะเข้าเยี่ยมชมการฝึกอบรม และได้รับเกียรติจากนายวีรศักดิ์วงศ์สมบัติ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและคณะเข้าเยี่ยมชมการฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วย โดยทั่วไปโรงไฟฟ้าจะมีบุคลากรอยู่หลายส่วน แต่ละหน่วยงานจะมีเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะมีใบอนุญาตให้สามารถควบคุมดูแลระบบได้ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชนิดจะมีเจ้าหน้าที่ต้องคอยตรวจสอบดูแล ยกตัวอย่างเช่น กังหันไอน้ำ เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ระบบน้ำที่นำมาหมุนเวียนในระบบและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ความรู้ทักษะ ความสามารถของเจ้าหน้าที่จะถูกระบุตามความต้องการ และการจำลองสถานการณ์ simulator จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่เจ้าหน้าที่ในกิจกรรมที่มีรูปแบบค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน เช่น การเริ่มเดินเครื่องโรงไฟฟ้า หรือสตาร์ทอัพ การหยุดเดินเครื่องโรงไฟฟ้า หรือ shutdown และกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และสถานการณ์จำลอง จะเป็นการช่วยเตือนความจำในขั้นตอนการปฏิบัติงานในแต่ละกิจกรรม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ การที่เจ้าหน้าที่จะได้รับใบอนุญาตนั้น จะต้องผ่านการทดสอบและฝึกฝน เทรนนิ่ง ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ ในการฝึกนี้จะมีการฝึกในห้องที่จำลองจากห้องควบคุมจริง โดยที่แผงควบคุมจะถูกควบคุมและสั่งการโดยคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ.แม่เมาะ มุ่งเป็นสถานศึกษาชั้นนำของการอาชีวศึกษา ภายใต้ข้อตกลงร่วมมือ และความต้องการของชุมชนอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน ตามปรัชญาของสถานศึกษาที่ว่า การอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาคน พัฒนาสังคมและประเทศชาติ